ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการการเมืองกับพี่แฟ้มรายการที่จะมาวิเคราะห์การเมืองจนกว่าเราจะได้ไป Daily Topic กันในวันนี้เรามากันในหัวข้อที่มีชื่อว่าพรรคประชาชนเริ่มแผ่วจริงไหม และผู้สนับสนุนรายการของเราในวันนี้คือท่านผู้ชมนะถ้าใครอยากสนับสนุนรายการเข้ามาได้ที่กสิกร ศูนย์ หก สาม หนึ่ง สอง เจ็ด แปด สอง เก้า เก้า เข้ามานะครับห้าบาทสิบบาทเราก็ยินดีถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูเลยดีกว่าเรื่องราวมันเริ่มมาจากรายการของคุณสุทธิชัยหยุ่นนะเขาก็ได้สัมภาษณ์นะคุณเท้งนะท่านหัวหน้าเท้งนะหัวหน้าพรรคประชาชนขึ้นหัวข้อไว้ว่าพรรคประชาชนเริ่มแผ่วจริงไหมฮะซึ่งในคลิปนี้เนี่ยก็พูดหลายเรื่องนะไม่ได้พูดแค่เรื่องนี้นะเรื่องเท้งทั่วไทย ประชามติคือเอาง่ายคุยหลายเรื่องแต่ว่าประเด็นเนี้ยเขาก็เป็นประเด็นหลักของเขาใช่ไหมซึ่งวันนี้ผมก็เลยอยากจะมาตอบให้ว่าตกลงเนี่ยพรรคประชาชนเริ่มแผ่วจริงไหมนะฮะเพราะว่าบางทีเนี่ยไปถามเจ้าตัวไปถามผู้เล่น player เนี่ยบางทีมันอาจจะตอบในมุมที่แบบว่าไม่เหมือนกับมุมของคนนอกมองเข้าไปไงวันนี้ก็จะมาตอบให้มันใกล้เคียงกับข้อมูลที่เรามีที่สุดก็แล้วกันว่าตกลงเนี่ยเริ่มแผ่วจริงไหมนะครับอ่ะการจะตอบคำถามนี้เนี่ยผมต้องถามกลับไปว่าแผ่วเนี่ยอะไรแผ่วนะครับแน่นอนว่าคนถามก็ต้องหมายถึงความนิยมใช่ไหมครับที่มันแผ่วหรือว่ามันไม่แผ่วความนิยมในมุมมองของผมเนี่ยมันแบ่งได้เป็นสองมิติก็คือความนิยมในภาพกว้างกับความนิยมในภาพลึกอธิบายตรงนี้ก่อนภาพกว้างคืออะไรภาพกว้างคือเอาง่ายๆว่าถ้าเป็นพรรคประชาชนเนี่ยก็คือคนรู้จักพรรคประชาชนมากน้อยแค่ไหนนี่คือภาพกว้าง ถ้าคนรู้จักเยอะแสดงว่ากระแสในภาพกว้างเนี่ยมันดีแต่ถ้าคนรู้จักน้อยพรรคอะไรวะไม่รู้จักเลยไม่เคยได้ยินชื่อเลยอย่างเงี้ยแสดงว่ากระแสในภาพกว้างของคุณเนี่ยตกอีกภาพหนึ่งก็คือกระแสในภาพลึกนะฮะก็คือคนที่เขารู้จักคุณน่ะเขาชอบคุณมากแค่ไหนหรือเขาก็แค่รู้จักเขารู้จักแล้วเขากาให้ไหม เขารู้จักแล้วเขาสนับสนุนไหมเขารู้จักแล้วเขาบอกให้คนอื่นเลือกไหมหรือคุณรู้จักเฉยๆหรือแล้วคุณก็ไปกาเบอร์อื่นถ้าเกิดว่าคนรู้จักเนี่ยทำให้ได้มากกว่ากากบาทให้เนี่ยกระแสในภาพลึกเนี่ยมาดีแต่ถ้าคนรู้จักเต็มไปหมดเลยแต่ว่าไม่มีใครกาให้เลยหรือว่าถึงเวลาก็ไปกาให้เบอร์อื่นอย่างเงี้ยถือว่าภาพลึกเนี่ยแผ่วนะฮะทีนี้เอาภาพกว้างกันก่อนนะครับในภาพกว้างเนี่ยผมก็ขออ้างอิงจากนิด้าโพลนะฮะนิด้าโพลเนี่ยถามว่าพรรคการเมืองที่คุณจะสนับสนุนเนี่ยคือพรรคไหนแน่นอนว่าหลายๆคนก็ที่ไม่ตามการเมืองเนี่ยก็อาจจะไม่ได้รู้จักเยอะนะฮะเขาก็ต้องเลือกสนับสนุนพรรคที่เขารู้จักใช่ไหมถ้าอ้างอิงจากช่วงปีหกหกจนมาถึงไตรมาสสองปีหกเจ็ดเนี่ยจะเห็นได้ว่าพรรคส้มเนี่ยคะแนนขึ้นมาตลอดนะตั้งแต่สี่สิบสี่ สี่สิบแปดมาถึงสี่สิบเก้านะก่อนจะถูกยุบพรรคเนี่ยพรรคเพื่อไทยนี่ก็ตกตลอดเลยนะตั้งแต่รัฐบาลคุณเศรษฐาเนาะแต่ทีนี้หลังจากที่เกิดการยุบพรรคพรรคประชาชนเนี่ยความนิยมของพรรคเนี่ยตกลงมาจากสี่สิบเก้าเหลือสามสิบสี่ตกลงไปประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็เชื่อว่าประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยน่าจะไปหาพรรคเพื่อไทยแล้วก็อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะไปหาพรรคอื่นนะครับแน่นอนว่าการยุบพรรคเนี่ยมันทำให้ภาพกว้างเนี่ยแผ่วจริงเพราะอะไรเพราะว่าแน่นอนก็ต้องมาสร้างแบรนด์กันใหม่คนก็รู้จักก้าวไกลก้าวไกลก้าวไกลขนาดนักข่าวหรือแม้กระทั่งคนในพรรคเองเนี่ยยังติดคำว่าก้าวไกลอยู่เลยนะฮะจะพูดว่าพรรคประชาชนนี่แบบคือคือมันมันเพิ่งมาได้ไม่กี่เดือนน่ะแต่เราพูดคำว่าก้าวไกลมาประมาณเกือบสี่ปีอ่ะดังนั้นเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาปรับตัวนะครับแน่นอนว่ามันไม่ได้ไปแค่พรรคไง กรรมการบริหารหรือคนที่เป็นแม่เหล็กอย่างคุณพิธาเนี่ยไปด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยการที่ในภาพกว้างเนี่ยพรรคประชาชนจะแผ่วลงเนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลกเลยนะฮะไม่ว่าพรรคไหนก็ตามโดนยุบเนี่ยมันเป็นอย่างนี้หมดแหละเพื่อไทยเองก็เหมือนกันถ้าเพื่อไทยโดนยุบเนี่ยภาพกว้างก็จะแผ่วเหมือนกันนะดังนั้นผมมองว่า เคสเนี้ยไม่ใช่เรื่องของการทำงานหรอกเป็นเรื่องของการถูกยุบพรรคนะครับซึ่งไม่ควรนะฮะผมเองก็ไม่เห็นด้วยกับการยุบพรรคในลักษณะนี้นะไม่ว่าจะยุบเพื่อไทยหรือภูมิใจไทยซึ่งผมไม่ได้ชอบนะเพื่อไทยภูมิใจไทยเนี่ยแต่ว่าผมก็ต้องพูดด้วยมาตรฐานเดียวกันว่าไม่เห็นด้วยการยุบพรรคเนาะพอเราถามในภาพลึกเนี่ยในภาพลึกเนี่ยเราพบว่าคะแนนนิยมของพรรคเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับดูจากสมาชิกก็ได้ณวันที่ถ่ายเนี่ยคือวันที่ยี่สิบเจ็ดตุลานะฮะยอดสมัครสมาชิกพรรคเนี่ยประมาณ เก้าหมื่น กว่าคนแล้วนะฮะเรียกว่าเกือบแสนแล้วภายในเวลาไม่ถึงสามเดือนเท่านั้นนะฮะเพราะว่าพรรคประชาชนเนี่ยตั้งขึ้นมาช่วงต้นเดือนสิงหาใช่ไหมเออทั้งนั้นถ้าเกิดว่าเป็นช่วงต้นเดือนพฤศจิกเนี่ยก็ถือว่าสามเดือนนะฮะในขณะที่พรรคก้าวไกลเนี่ยใช้เวลาเกือบสี่ปีเลยนะครับที่จะหาสมาชิกได้ประมาณ หนึ่งแสน คนเนี่ยแล้วก็จากข้อมูลที่คุณสิริกัญญากับคุณเท้งบอกมาเนี่ยเขาบอกว่าคนส่วนใหญ่เนี่ย เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยที่มาสมัครเนี่ยเป็นหน้าใหม่นะครับไม่เคยเป็นสมาชิกมาก่อนนั่นหมายความว่าคนที่กาให้กับพรรคประชาชนทั้งสองใบเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยกาให้อย่างเดียวหรือไม่ก็อาจจะหาเสียงให้หรืออาจจะช่วยอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าไม่เคยมาสมัครสมาชิกแต่พอเป็นพรรคประชาชนเนี่ยนอกจากเขาจะสนับสนุนในทางอื่นแล้วเนี่ยเขายังมาสมัครเป็นสมาชิกพรรคด้วยเรียกว่าในทางลึกเนี่ยเติบโตขึ้นสุดๆนะครับไม่อยากจะคิดเลยว่าเลือกตั้งปีเจ็ดสิบนี่สมาชิกจะไปเท่าไหร่ผมเชื่อว่ามีโอกาสไปถึง สองแสน ด้วยซ้ำนะฮะเพราะว่านี่มันเพิ่งสามเดือนนึงอะได้ เก้าหมื่น แล้วสามปีจะ สองแสน ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะฮะดังนั้นเนี่ยจากข้อมูลที่ผมไปหามาเนี่ยสรุปเอาเป็นภาษาชาวบ้านเลยคือว่าคนที่ไม่ได้ชอบพรรคส้มมากเนี่ยก็อาจจะมีย้ายฝั่งบ้างตอนที่ไม่ได้ย้ายทั้งหมดนะย้ายไม่ถึงครึ่งอย่างที่บอกว่าจากร้อยคนที่ชอบพรรคส้มเนี่ยหลังจากยุบพรรคเนี่ยมีประมาณสิบห้าคนที่ย้ายไปอยู่พรรคอื่นนะฮะสิบคนไปอยู่เพื่อไทยนะอีกห้าคนก็กระจายกระจายกันไปเนาะส่วนคนที่ชอบมากๆแบบชอบสุดๆเนี่ยหันมาเป็นสมาชิกหลายคนมากนะฮะเพราะก่อนหน้านี้นี่ก็ไม่ได้เป็นสมาชิกเนาะก็กาให้อย่างเดียวนะฮะก็เลยเป็นที่มาของบทสรุปว่าตกลงพรรคส้มเนี่ยแผ่วลงหรือไม่นะฮะก็คือแผ่วในภาพกว้างแต่มาแรงในภาพลึกนะฮะนี่ก็เป็นข้อสรุปของคำถามที่ถามมาจากหัวข้อคลิปเนาะอ่ะไปกันต่อนะฮะโอเคเราเรารู้แล้วใช่ไหมว่ากระแสพรรคส้มช่วงนี้เป็นยังไงและถ้าถามต่อไปว่าอ้าวแล้วถ้าเป็นช่วงเลือกตั้งใหญ่สมมุติว่าเกิดขึ้นในปีเจ็ดสิบเนี่ยกระแสของพรรคส้มเนี่ยจะเป็นยังไงสิ่งที่ผมสรุปมาจากข้อมูลที่ผมมีเนี่ยผมค้นพบว่าพรรคส้มเนี่ยเป็นพรรคที่ชอบเป็นม้าตีนปลายนะฮะม้าตีนปลายยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟัง จำได้ไหมตอนเลือกตั้งอนาคตใหม่ตอนนั้นเนี่ย ก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าแบบว่าโอ้ยไม่ถึงสิบที่หรอกสิบที่ก็หรูแล้วนะฮะแต่บันดันเกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่าฟ้ารักพ่อนะฮะฟ้ารักพ่อก็คือแบบเรียกว่าอยู่ดีก็มีการกรีดการ์ดของสาวๆขึ้นมาเนี่ยทำให้ จากที่มองว่ามีสสแค่ห้าคนสิบคนเนี่ยท้ายเนี่ยปาเข้าไปแปดสิบกว่านะฮะจริงๆควรจะได้แปดสิบเจ็ดเนาะแต่เป็นแปดสิบเอ็ดเพราะสูตรคำนวณของของกกตนะครับเรียกว่าเป็นม้าตีนปลายสุดๆอ่ะไม่พอตัดภาพกลับมาตอนเลือกตั้งปีปีหกหกเนี่ยอันนี้คือเอาแบบคณิตศาสตร์เลยก็คือว่า อ่าช่วงเดือนมีนาคมเนี่ยพรรคส้มเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะฮะพอมาเดือนเมษาเนี่ยขึ้นขึ้นมาเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วพอมาช่วงใกล้เลือกตั้งมากๆเนี่ยต้นเดือนพฤษภาเนี่ยแซงพรรคเพื่อไทยขึ้นมา สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับเรียกว่าก็แย่งคะแนนมาจากพรรคเพื่อไทยนั่นแหละแน่นอนว่าหลายๆคนก็มองว่าไอ้การที่มันพุ่งขึ้นมาได้เนี่ยนอกจากมันเป็นช่วงที่ใกล้เลือกตั้งมากๆแล้วเนี่ยมันก็ยังมีกระแสมีลุงไม่มีเราจำได้ไหมฮะมีเราไม่มีลุงนั่นแหละวลีอมตะที่ ทำให้พรรคก้าวไกลเนี่ยชนะเลือกตั้งมาได้ดังนั้นเนี่ยจากสองเหตุการณ์นี้เนี่ยผมสรุปได้ว่าพรรคส้มเนี่ยผมว่าเขาไม่ได้ชอบหรอกแต่ว่าด้วยด้วยบริบททางการเมืองอ่ะมันทำให้เขาเป็นม้าตีนปลายอ่ะเออมันทำให้เรียกว่าช่วงช่วงทำงานมันอาจจะ ยังไม่ได้มีกระแสมากแต่เขาชอบมีกระแสช่วงเลือกตั้งซึ่งผมมองว่ามันน่าจะเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วที่ตอนเลือกตั้งเนี่ยคนก็จะสนใจการเมืองเป็นพิเศษไม่เหมือนกับตอนทั่วไปที่อ่าหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะไม่ได้แบบเกาะขอบการเมืองอย่างเงี้ยมันไม่เหมือนคนดูหรือผมไงที่จะแบบว่าโอ้โหเกาะขอบการเมืองกันทุกวี่ทุกวันอย่างเงี้ยดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจนะว่ามันมีแบบอีกหลายคนที่อาจจะมาสนใจการเมืองหนักๆช่วงใกล้เลือกตั้งดังนั้นข้อสรุปก็คือว่าถ้าเกิดว่ามีการเลือกตั้งปีเจ็ดสิบผมเชื่อว่าน่าจะมีปรากฏการณ์อะไรบางอย่างที่จะทำให้พรรคประชาชนกับคุณเท้งเนี่ยมีกระแสความนิยมพุ่งขึ้นมาได้นะครับไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะมีวลีอะไรที่มันพุ่งขึ้นมานะฮะแต่ว่ามันก็คงจะต้องมีใครสักสักคนที่รักพ่อแหละเพราะว่าตอนธนาธรมีฟ้ารักพ่อตอนพิธามีส้มรักพ่อ ผมไม่แน่ใจว่าเลือกตั้งเจ็ดสิบเนี่ยใครจะรักพ่อนะฮะเดาว่าเราเดาแล้วกันว่าอาจจะเป็นน้ำรักพ่อก็ได้ <laughs> ไม่รู้นะครับก็นั่นแหละก็ก็เชื่อว่าพรรคประชาชนก็คงจะเป็นม้าตีนปลายเหมือนเดิมนะครับอ่ะหัวข้อสุดท้ายของวันนี้ก็คือถ้าเป็นอย่างนี้แล้วเราลองมาทายผลการเลือกตั้งปีเจ็ดสิบหน่อยสิโดยใช้สถิติเนี่ยเท่าที่เรามีอยู่ตอนนี้เนี่ยผลการเลือกตั้งจะเป็นอย่างไรนะฮะจากสถิติแล้วพรรคอนาคตใหม่เนี่ยตอนเลือกตั้งปีหกสองเนี่ยจากเป็นพรรคใหม่เลยครับก็คือก่อนหน้านี้ไม่มีสสเลยครับเป็นศูนย์นะฮะก็เลือกตั้งครั้งแรกเนี่ยก็ได้แปดสิบเอ็ดจากสูตรคำนวณของกกตนะฮะซึ่งจริงๆควรจะเป็นแปดสิบเจ็ดแหละตัดภาพกลับมาตอนเลือกตั้งปีหกหกเนี่ยพรรคก้าวไกลเนี่ยได้สสหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดที่นั่งนะฮะเพิ่มขึ้นมาถึงแปดสิบที่นะฮะหรือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยคือ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะฮะเกือบเพราะว่าเพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นหนึ่งร้อยหกสิบเนี่ยมันจะเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับอ่าประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดก็ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะฮะถ้าเราดูจากตัวเลขตรงนี้แล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการเลือกตั้ง ครั้งแรกหรือครั้งที่สองของพรรคส้มเนี่ยพรรคส้มจะมีสสเพิ่มขึ้นมาแปดสิบที่นั่งเห็นไหมจากศูนย์ไปแปดสิบจากแปดสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบเห็นไหมว่าบังเอิญเกินไปหรือเปล่าที่สสเนี่ยเพิ่มขึ้นมาแปดสิบคนในทุกๆการเลือกตั้งแต่ตัวเลขมันเป็นอย่างเงี้ยเราก็ต้องพูดอย่างเงี้ยดังนั้นเนี่ยถ้าเราใช้สูตรเดิมใช้หลักการเดิมในการคำนวณว่าการเลือกตั้งปีเจ็ดสิบเนี่ยสสจะได้กี่คนเนี่ยก็เพิ่มขึ้นมาอีกแปดสิบนะฮะตามครรลองเดิมซึ่งหนึ่งร้อยห้าสิบบวกกับแปดสิบเนี่ยมันจะได้เป็นสองร้อยสามสิบที่นั่งซึ่งตัวเลขสองร้อยสามสิบที่นั่งเนี่ยสามารถเป็นรัฐบาลได้นะครับแต่ต้องไปจับมือกับพรรคน้ำเงินไม่ก็พรรคแดงซึ่ง voter ไม่ชอบแน่นอนนะฮะ voter หลายๆคนนะนะแน่นอนว่ามันก็ต้องมีส่วนหนึ่งที่บอกว่าเออเป็นรัฐบาลไปเถอะจับใครก็จับนะฮะอีกส่วนหนึ่งก็จะบอกว่าเฮ้ยคุณไปจับมือกับคนที่มันเคยหักหลังคุณได้ไงคนที่มันตบัดสัตว์คุณเป็นรัฐบาลได้ไงอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมสองร้อยสามสิบมันถึงไม่เคยเป็นเป้าหมายของพรรคประชาชนไงพรรคประชาชนต้องการสองร้อยเจ็ดสิบเพื่อที่จะได้ไม่ต้องมีครหาตรงนี้นะฮะแต่ด้วยสถิติมันเป็นอย่างนั้นอ่ะผมเราก็ต้องพูดแบบนี้ดังนั้นขออนุญาตย้ำเตือนอีกทีหนึ่งว่าการวิเคราะห์ในเมื่อสักครู่นี้ที่บอกว่าพรรคส้มจะได้สสสองร้อยสามสิบเนี่ยเป็นการวิเคราะห์จากข้อมูลที่มีเท่านั้นนะคือข้อมูลมันมีแค่นี้เราก็พูดได้แค่นี้นะครับไม่ได้หมายความว่ามันแม่นยำนะครับ ในการเลือกตั้งจริงเนี่ยอาจจะมากกว่านี้หรืออาจจะน้อยกว่านี้ก็ได้ไม่รู้นะฮะย้ำอีกทีผมไม่ใช่หมอดูนะฮะเราพูดด้วยข้อมูลที่เรามีซึ่งสาเหตุที่เราพูดได้เลยว่ามันไม่ได้แม่นยำเนี่ยเพราะว่าตอนเลือกตั้งจริงเนี่ยมันมีปัจจัยเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นกระแสหน้างานไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์การเมืองณตอนนั้นแล้วก็การทำงานตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงการเลือกตั้งปีเจ็ดสิบเนาะมันมีปัจจัยเยอะแยะนะครับมันมันมันไม่แม่นยำหรอกแต่ว่าเอาเท่าที่สติปัญญาเราจะมีอ่ะเราก็พูดได้แค่นี้ไงซึ่งสมมุตินะสมมุติว่ามันแม่นยำนะมันก็ไม่ถึงเป้าหมายของพรรคส้มอยู่ดีนะครับเพราะว่าคุณเท้งเนี่ยก็พูดตลอดว่าต้องการสองร้อยเจ็ดสิบนะครับแต่ว่าถ้าเอาแม่นยำมันได้แค่สองร้อยสามสิบไงดังนั้นเนี่ยถ้ามันมากกว่าสถิติที่เรามีเนี่ยมันก็คงจะดีต่อตัวพรรคประชาชนมากกว่าถูกไหมแต่ว่าวันนี้เรามาวิเคราะห์กันทางสถิติแล้วมันก็ต้องพูดอย่างนั้นแหละซึ่งก็น่าจะประมาณนี้เนาะคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้และถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบอย่าลืมสนับสนุนรายการเข้ามาได้ที่กสิกร ศูนย์ หก สาม หนึ่ง สอง เจ็ด แปด สอง เก้า เก้า เข้ามาเถอะครับห้าบาทสิบบาทเราก็ยินดีเจอกันคลิปต่อไปอย่าลืมกด subscribe และประเทศไทยไม่เหมือนเดิมบ๊ายบาย